นี่คือจากการใช้ เอ่อ ไปประมาณ สาม วัน ใช้เรตินเอทา หลังจากที่ทาเรตินเอไป สาม วัน พอมันมีอาการแดง ตึง แล้วก็เริ่มแบบคันยุบยิบยุบยิบอะ แล้วก็หยุด หยุดเลย คืนที่สี่ไม่ทาแล้วอะ คือ เอ่อ มันทนอาการคันไม่ไหวแล้ว นี่คือสภาพหน้าสดนะคะ คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จใหม่ๆเลย คืออยากจะให้เห็นว่า สภาพหน้าเป็นยังไงตอนนี้ คือ หน้าแดงมากๆ ดูสิ มันตึง แล้วก็แดง นี่คือที่เงาเงานี่มันเป็นอาการของหน้า มันตึง แล้วมันก็ลอก คัน แล้วมันแดงมาก เห็นไหม เกตตรงนี้ แดงเป็นลูก เขาเรียกอะไร ชมพู่ <laughs> คือ คือเราทากลางคืนใช่ป่ะ เรตินเอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ วันแรกๆที่ทานี่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ มันก็แค่ คือเข้าใจว่าหนังหน้าตัวเองด้านพอไง คือก็ทา วันที่สองมันก็ยังดีอยู่ วันที่สามเนี่ย เหมือนแบบหน้ามันก็จะตึงๆนิดนึง ก็ยังไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย แต่พอตื่นเช้าล้างหน้าเนี่ยแดงแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนแบบ คือมันตึงมาก ตึงเปรี้ย อย่างเราทาเรตินเอ เราก็ไม่ไปโดนพวกนี้เลย เพราะว่ากลัวมันระคายเคือง เราก็จะทาแค่ในส่วนของที่มันเป็นรอย รอยสิวเก่าๆ แล้วก็เป็น ในส่วนของ ที่เราต้องการรักษาก็คือพวกหลุมพวกอะไรพวกนี้ คือมันเนียนขึ้นจริงๆนะ เออ แต่ว่าคือ มันเนียนนะ ขอบอกว่ามันตึงก็จริง มันแดงก็จริง แต่มัน หน้ามันเนียนขึ้น ว่าใช้เรตินเอเนี่ยนะ มันขาวขึ้น จริง คือ มันผลัดเซลล์ด้วยมั้ง คือไม่แน่ใจ แล้วก็ เอ็มมันหน้าเนียนขึ้นขาวขึ้น แต่ต้องแลกมาด้วยความหน้าแดง คนอื่นแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นคนที่ เอ่อ แพ้อะไรง่ายเหมือนกันนะ หน้าแดงง่ายหรืออะไรง่ายเนี่ย ก็ ก็ เอ่อ ฝืนใจที่จะ จะทำ เพราะว่าอยากสวย หน้าเนียนขึ้นจนมีคนทัก เฮ้ย ดีใจ จะบอกให้ ดีใจมาก ครบ ครบอาทิตย์แล้วนะ ที่ ที่เป็นแบบนี้ นี่เป็นรีวิวพลีชีพเลยนะจะบอกให้ คือไม่อายกันเลยทีเดียวหน้าเน้อหนังหน้าอุบาทเหลือเกินก็ยังมารีวิวหน้าสดด้วยนะคะกลัวเหมือนกันว่าสิวจะผุดสิวจะอะไรมากมายแต่แต่แต่ประเด็นคือสิวมันก็ไม่ได้ผุดอะไรมากมาย อันนี้คือรอยเก่าทั้งนั้นเลยนะ รอยเก่ารอยเก่าเนี่ยมันก็มีแค่นี้เม็ดหนึ่ง แล้วก็เม็ดนี้ แล้วก็เม็ดนี้ซึ่งมันเริ่มแตกกันแล้ว แค่นี้สี่เม็ด ที่มันผุดมา ถึงว่าตอนเช้าอะนะ คือตื่นขึ้นมาแล้วอะก็ก็ คือช่วงเนี้ยเป็นเป็นสิวใช่ไหมมีสิวขึ้นด้วย ก็จะทาน้ำเกลือก่อนฮาดะสีขาวตัวนี้ เพื่อ ให้มันมีความชุ่มชื่น เพราะว่าสีขาวเนี่ยช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นใช่ไหมนี่ช่วงทาเรตินเอเราก็กลัวไงว่าจะจะใช้อะไร พร่ำเพรื่อไม่ได้ ก็ใช้แค่น้ำเกลือ แล้วก็ตัวนี้คือฮาดะสีขาวนะคะ เอ่อ อ๋ออีกอันที่เราทาน พอทาฮาดะเสร็จเนี่ยเราก็จะลงด้วยตัวนี้ ว่านหางจระเข้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นว่านหางจระเข้สด เป็นน้ำเห็นไหมคะ นี่เป็นวุ้นๆเลย เอออันนี้ของเขาค้อทะเลภูซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ก็โอเคช่วย คือไม่รู้ช่วยอะไรอะนะ แต่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า มันก็ น่าจะช่วยให้พวกรอยอะไรพวกนี้หายไวขึ้นนะ เพราะ เมื่อกี้เราลงฮาดะ แล้วก็ลง ว่านหางจระเข้ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ที่เราใช้มาตลอด เพราะว่าเราเป็นสิว เออคือตัวนี้ ezerra เป็นครีมหมีสีม่วง ใช้ดี คือจะบอกว่าพอทาไปอ่ะ ไออาการแดงแดงคันๆยุบยิบเนี่ย มันมันดีนะ อืม มันทำให้ลดการระคายเคืองพวกนี้ได้ดีมาก คือเราก็จะทา คือช่วงนี้ก็ไม่ได้ทาอะไร ทาแค่เนี้ย อืม อืม สดมากๆ คืออยากให้รู้ไงว่าคนที่แบบ ไม่เคยใช้เรตินเอ ใช้แล้วจะเป็นยังไง อาการออกมาแล้วมันเป็นแบบไหน อืม มันก็จะประมาณนี้ ถ้าทนได้นะ คิดว่า ก็จะใช้ต่อไป แต่ตอนนี้มันทนไม่ไหวแล้ว มันแสบ แล้วมันก็คัน คัน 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 ยุบยิบเลย ตอนกลางคืนนี่นอนแทบไม่ได้ เพราะมันคัน คัน คัน ก็เลยหยุดก่อน หยุดในสภาพหน้าแบบนี้ ก็เนียนขึ้น จริงๆไม่ใช่เป็นคนผิวดี โดยกำเนิด <laughs> เออ แต่มันก็โอเคขึ้นนะ แต่จะรอให้ไอ้รอยไอ้ไอ้แดงๆเนี่ยมันหายไปก่อน แล้วก็จะลองดูว่าถ้าเราเอ่อมาใช้วันเว้นวันอะหรืออาทิตย์หนึ่งใช้แค่สองวันเนี่ย มันจะได้ไหม ลองดู แต่ตอนนี้พอใจนะ ทาเรตินเอ จริงๆจะทาหรือไม่ทามันก็ควรต้องใช้แหละ คือครีมกันแดดเนาะ ลืม ลืมบอกไปได้ไง แต่จริงๆทาทุกวันเลยนะ ทาด้วยครีมกันแดดห้ามลืมเด็ดขาด โดยเฉพาะช่วงที่ทาเรตินเอเนี่ย ต้องทาครีมกันแดดนะจ๊ะ เพราะว่ามันไวต่อแสงมาก นี่แล้วก็ไม่ลืมที่จะทาครีมกันแดดหน่อย เดี๋ยว EP สองเรามาตามกันว่า อืม เอาเป็นว่าผ่านไปอีกสักสองอาทิตย์แล้วกันเนาะ ว่าว่าน่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะได้ดูผลลัพธ์ด้วยว่าถ้าเราลง เอ่อ ครีมบำรุงหนักกว่านี้ ในช่วงที่ ที่ ที่หน้ามันกำลังลอก มันนี่คือมันมีการผลัดเซลล์อยู่แล้วล่ะ มั่นใจว่ามันต้องเป็นการผลัดเซลล์ เพราะว่ามันก็มีการมีความลอกบ้าง เพราะว่ามันเห็นได้ชัดว่าเรา เออ มัน มันลอก แล้วก็ตรงนี้มันแดง แต่ตรงอื่นมันไม่แดงไง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในช่วงที่มันแดง มันลอก มันผลัดเซลล์เนี่ย เราควรจะบำรุง ได้โอกาสก็บำรุงมันซะ ก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เรามาดูที่ EP สอง กันว่า เอ่อ เราลงบำรุง เอ่อ ตัวอื่นเนี่ย เพิ่มเติมเข้าไป โดยที่ตอนนี้หยุดเรตินเอก่อนนะ EP สอง จะเป็นการหยุดเรตินเอ แล้วเราก็บำรุงเพิ่มเติมเข้าไป เนาะ เออ ยังไงก็ฝากดู EP สอง ต่อเนาะ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เราทำ EP สอง มาให้ชม อืม น่าจะใสแล้ว โอเค งั้น EP หนึ่ง วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอไปลงแป้งให้ดู เดี๋ยวไปลงแป้งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อืม ก่อนลงแป้งแล้วลงแป้งแล้วเป็นยังไง ไม่ใช่แป้งเลยหรอก แป้งเด็กเนี่ยแหละ ช่วง คือไม่เป็นคนไม่ทาแป้ง แป้ง แป้งตลับ <laughs> โอเคเนาะ ไงแป้งเรา <laughs> เบบี้ไม นี่ ทาแป้งนี้แหละ คืออารมณ์ตอนนี้นะ รูปหน้าตัวเองอะ คือตอนทาแป้งนะ เหมือนกลับไปเป็นเด็ก <laughs> สาวๆอีกครั้งหนึ่ง <laughs> จริง เนี่ย ดูดิ เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กเลยอ่ะ มัน มันเนียนไง ชอบ ชอบอารมณ์นี้ มันไม่มีอารมณ์นี้มันมาหลายปีมากแล้ว ตอนนี้ก็เลยลอง ลองอีกสักครั้งหนึ่ง เห็นไหม แต้ว แป้งเด็กนั้นเนี่ย เห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันเด้ง โอ้ โอเค งั้น EP หนึ่งเราลากันไปจริงๆแล้ว ทาแป้งเรียบร้อยเดี๋ยวจะไป นี่ผมก็ยัง <laughs> สระเพิ่งเพิ่งเสร็จเห็นไหมสดจริงๆเพิ่งอาบน้ำเสร็จผมเปียก โอ้ยไม่อยากเอาออกอ่ะน่าเกลียดมากไปก่อนแล้วเจอกันที่ EP สองฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
And let it happen.